สวัสดีครับ เปิดโลกกีฬาในวันนี้นะครับเราจะเริ่มด้วยเรื่องของเทนนิสต่างประเทศครับอาเดอากาซี่นั้นก็ได้กอดคอมังกรอันตรายไมเคิลชางเข้าสู่รอบ สาม ในการแข่งขันเทนนิส เอ ที พี Championship ได้เป็นผลสำเร็จแล้วเมื่อวานนี้ ซึ่งก็เป็นการแข่งขันในรอบที่สองนะครับอาเดอากาซี่นักหวดเจ้าถิ่นมือวางอันดับ สิบ ของรายการพบกับนิโคลัสคีเฟอร์จากเยอรมนีนัดนี้แม้ว่าอากาซี่นั้นจะได้เปรียบทางด้านเสียงเชียร์แต่เจ้าของฉายาไอ้หนุ่มบลูยีนก็ต้องพบกับงานหนักทีเดียวต้องหวดแร็กเก็ตถึง สาม เซตก่อนที่จะเอาชนะนิโคลัสคีเฟอร์ไปได้ สองต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ สี่ต่อหก เจ็ดต่อหก ไทเบรก เจ็ดต่อสาม และ หกต่อสอง ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นมังกรอันตรายไมเคิลชางจากสหรัฐก็พบกับทอดวูดบริดจ์จากออสเตรเลียผลปรากฏว่าชางนั้นชนะไป สองต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ หกต่อหนึ่ง สามต่อหก และ หกต่อสอง ขณะที่มาเซโล ลีออสมือวางอันดับหนึ่งของโลกแต่ว่าเป็นมือวางอันดับสองของรายการก็พลาดท่าถูกดานิเอลวาเชกจากสาธารณรัฐสาธารณรัฐเช็กนะครับพิชิตไป สอง เซตรวดด้วยสกอร์ สามต่อหก และ สองต่อหก และหลังจากความล้มเหลวในฟุตบอลโลกของทีมซัมบ้าบราซิลนะครับล่าสุดก็ได้ผู้เข้ามาทำทีมรายใหม่แล้วแทนมาริโอซากาซากัลโลครับที่ถูกปลดไปเรียบร้อยแล้ว โดยรายงานล่าสุดได้ระบุว่าบราซิลนั้นได้แต่งตั้งให้ฟานเดลี่ ลักเซมเบอร์โกโค้ชวัย สี่สิบหก ปีผู้ทำทีมสโมสรเซาเปาโลโคลิเชียสมานานถึง สิบ ปีนะครับมาคุมทีมชาติซึ่งก็นับว่าเป็นเกียรติประวัติครั้งแรกของเขาที่จะมานั่งเก้าอี้แทนที่ซากันโลโดยลักเซมเบอร์โกนั้นได้กล่าวว่าเป็นเรื่องสำคัญของทีมระดับอาชีพที่จะมีมาตรฐานทางเทคนิคโดยจะนำมาประยุกต์เข้ากับระบบการเล่นที่ดีขึ้นและคงจะต้องปรึกษาแล้วก็วางแผนการซ้อมกันอย่างรัดกุมในอนาคตต่อไปด้วย กลับมาดูกีฬาในบ้านเรากันบ้างครับนักเตะเยาวชน สิบหก ปีทีมชาติไทยนะครับก็ได้โค้ชก๊อกกลับมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเหินฟ้าสู้ศึกใหญ่ในการชิงแชมป์เอเชียในปลายเดือนนี้ โดยหลังจากเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อทดสอบสมรรถภาพครั้งสุดท้ายนักเตะเยาวชน สิบหก ปีทีมชาติไทยก็ได้ลงอุ่นแข้งทดสอบฝีเท้ากับทีมสินธนาจากฝูงไทยลีกเมื่อวานนี้ครับโดยมีโค้ชก๊อกพงพันธ์วงสุวรรณกุนซือซึ่งเป็นผู้วางระบบทีมมานั่งติวเข้มไอ้หนูนักเตะไทยด้วยหลังจากที่ห่างเหินไปนานเพราะว่าติดภารกิจคุมทีมองค์การโทรศัพท์สู้ศึกลูกหนังไทยลีกซึ่งโค้ชก๊อกนั้นก็ได้กลับมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเยาวชน สิบหก ปีทีมไทยในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเหินฟ้าสู่กาตาร์เพื่อลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง
การที่เราจะมามาช่วยในในด้านเทคนิคว่า การที่จะคือลุกเร็วทำยังไงนะฮะแล้วก็เวลาลุกขึ้นไปแล้วกลับมารับเร็วทำไงเขาเรียกว่าลุกเป็นรับรับเป็นลุกเนี่ยนะฮะอันนี้ตรงนี้เราต้องทำทีมให้เราดีก่อน แล้วในช่วงนั้นการไปแก้เกมเนี่ยเมื่อเราเมื่อเราทำให้ดีแล้วเราสามารถที่จะทำได้เมื่อเราเจอกองหลังที่ช้าเนี่ยเราจะลุกเร็วได้ หรือเจอกองกองหน้าที่เร็วนั้นเราจะกลับมาลงมารับในพื้นที่ให้เร็วทำยังไง ตรงนี้เราจะเน้นให้มันชัดเจนมากขึ้นครับ
ปิดท้ายเปิดโลกกีฬาในวันนี้ครับเราจะนำท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับสระว่ายน้ำที่จะใช้ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ซึ่งจัดได้ว่าเป็นสระว่ายน้ำที่ดีที่สุดในเซาท์อีสต์เอเชียเลยทีเดียว
เซ็นเตอร์สนามแข่งขันกีฬาว่ายน้ำในเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม แห่งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งในความภูมิใจของคนไทยที่มีให้กับอีกหลาย ๆ สนามแข่งขันที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อบางกอกเกม เพราะว่าเป็นความยิ่งใหญ่สวยงามน่าประทับใจจากฝีมือการออกแบบของสถาปนิกคนเดียวกับที่ออกแบบสนามกีฬาแข่งขันโอลิมปิกปี สองพัน ที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย
สนามแข่งขันว่ายน้ำเนี่ยถือว่าตอนนี้เป็นสนามที่ที่สวยและดีที่สุดใน Southeast Asia นะคะ แล้วก็ อะไรคะมีลักษณะพิเศษก็คือว่าเป็น indoor
ด้วยงบประมาณการสร้างถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท ในเนื้อที่ สี่หมื่น ตารางเมตร Aquatic Center ที่ศูนย์กีฬาธรรมศาสตร์รังสิตจึงเป็นสนามแข่งขันว่ายน้ำในร่มแห่งแรกของไทย ที่จุผู้ชมได้มากถึง ห้าพัน ที่นั่ง มี สาม สระใหญ่ที่ใช้สำหรับการแข่งขัน สี่ ชนิดกีฬาทางน้ำ นั่นคือการแข่งขันว่ายน้ำ กระโดดน้ำ ระบำใต้น้ำ และโปโลน้ำ หนึ่งสระจะใช้สำหรับการซ้อม และวอร์มอัพร่างกาย อีกสองสระสำหรับการแข่งขันแต่เมื่อได้ลงไปข้างล่างแล้ว จะพบกับความแปลกใหม่ของกำแพงกระจก ที่สามารถมองทะลุไปยังใต้สระได้ ซึ่งจะทำให้เห็นถึงลีลาของนักกีฬาขณะอยู่ในน้ำ ทั้งนี้ทางสมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทย ก็เอ่ยปากชื่นชมเป็นอย่างมาก ถึงมาตรฐานและความเป็นสากล
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับอุณหภูมิน้ำก็ได้ ในเรื่องของมาตรฐานของสระมาตรฐานของลู่มาตรฐานของเรื่องเครื่องเสียง มาตรฐานของแสง แล้วก็ทั้งบรรยากาศทั่วไปก็ไม่ร้อนจนเกินไปเพราะมีหลังคางั้นเราถือว่าเราพอใจเป็นสนามที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยที่เคยมีมา
และขณะนี้ก็เหลือเพียงแต่การรอคอยเวลาสำหรับนักว่ายน้ำจากทุกๆชาติในทวีปเอเชีย ได้พิสูจน์ความยิ่งใหญ่ทันสมัยของ Aquatic Center ที่ศูนย์กีฬาธรรมศาสตร์รังสิตแห่งนี้ ที่นายปัญญาถ่ายภาพ อโนมาทองมโนกุลรายงาน
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีติดตามสามนาทีทั่วไทยกับคุณออนปริยาหุ่นศาสตร์ส่วนเวลาของเปิดโลกกีฬาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ